ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 23 ถึงตอนที่ 24 ถังซานเมื่อคลิปก่อนนะครับก็ตอนที่พี่อ่านไปพี่ก็เดาไว้ระดับหนึ่งแล้วแหละว่าพอถังซานจัดการเจ้างูตัวนั้นได้นะครับก็น่าจะมีใครสักคนที่กระโดดเข้ามาแย่งวงแหวนนั้นนะครับก็เหมือนกับการที่เรากำลังเล่น ROV หรือเล่น .A อยู่นะครับแล้วเรากำลังจะได้คิวละสุดท้ายก็โดนเพื่อนลาดไปนะครับความรู้สึกก็คงประมาณนั้นเลยครับแต่ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรากลับมาต่อกับตอนที่ 23.2 กันเลยดีกว่าครับใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับสามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับก็คือตกประมาณตอนละ1บาท 1.5 บาทนะครับโดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับสามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับหรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับเอางูข้าคืนมานะให้สนเรื่องพวกนั้นกันนี่เจ้าแค่เห็นพลังของวิญญาณยุทธเจ้าข้าก็ไม่ชอบขี้หน้าเจ้าแล้วเจ้ายังไม่ได้เอ่ยชื่อข้าเลยนี่นะแล้วข้าควรจะมีมารยาทกับเจ้าดีไหมเนี่ยวิญญาณอสูรนะมีไว้แค่ใช้ซ้อมเท่านั้นแหละยายนี่ข้าจะเตะเจ้าให้ปลิวไปเลยข้าไม่ชอบขี้หน้าเจ้าตั้งแต่ตอนแรกแล้วนางเด็กบ้านี่ อย่าไปหลงกลสิเจ้ากำลังโดนยุอยู่นะนี่เจ้าจะให้แฟนช่วยงั้นหรือเจ้าว่าไงนะงั้นข้าจะจัดการเจ้าก่อนละกันท่านพี่สั่งสอนนางสักหน่อยสิ ฮะหนีเก่งจังเลยนะเสร็จข้าล่ะตาข้าบ้างเหรอนะ ทักษะย่าเงินคามขั้นที่หนึ่ง นี่มันมีพิษอยู่พิษของหญ้าเงินคามจะทำให้ร่างกายชาผลการต่อสู้ถูกกำหนดไว้แล้ว ทักษะขั้นสองกายาสรพิษพิษไม่ได้ผลทักษะขั้นแรกลิ้นใบมีด นางใช้พิษช่างเถอะยังไงก็ไม่ได้ผลกับข้า
ถังซานอย่าทำกิริยาไม่สุภาพต่อหน้าผู้อาวุโสสิ รีบจัดการสิฟะ เดี๋ยวงานก็งอกหรอก
ข้าจะสั่งสอนเจ้าแน่ข้าจะไปแล้วนะระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ
พวกหนุ่มสาวนี่ห้ามยากจริงๆนะครับ
นั่นสินะฮ่าฮ่าโกหกยังไงพวกมันก็ไม่ยอมปล่อยอสูรตัวนี้ไปง่ายๆแน่ถ้าสามีข้ามาด้วยล่ะก็พวกแกได้ตายกันไปหมดแล้ว กายาสรพิษลิ้นคมดาบขึ้นเสียงโซน่า เจ้าโง่เอ้ยลิ้นมีพิษคุมอยู่เจ้าเสร็จข้าแน่โทษทีนะแต่มันไม่ได้ผลกับข้าหรอก หัดวิถีมืด หัดวิถีมืดเป็นทักษะลับของสวรรค์มันทำให้มือเย็นดุจน้ำแข็งไม่มีทางที่พิษจะไหลผ่านได้แน่โถ่จะวัดกันที่พลังวิญญาณงั้นหรือเข้ามาเลย สู้กับคนที่มีพลังวิญญาณระดับนั้นมันอันตรายมากเฮ้ยหนูแกมีพลังเท่าไหร่กันถึงได้กล้ามาสู้กับข้าแบบนี้อวดดีนัก ยี่หลานได้เปรียบถ้าเจ้าจี้ไม่สอดมือเข้ามายังไงเราก็ชนะเราจะอยู่แถวนี้นานๆไม่ได้น้องเจ้าใครชนะได้สัตว์ไปเจ้าว่ายังไงล่ะนี่มันหาประโยชน์จากสถานการณ์นี่นา
ฮะรู้จักเด็กข้าน้อยไปซะแล้วตกลงถ้าถังซานชนะงูเป็นของเราเร็วๆนะถังซานมังกรฟ้ากับอสรพิษไม่เคยอยู่ห่างกันนานคุณตามังกรต้องอยู่แถวนี้แน่ๆถ้าเขามาแล้วก็งานเราเข้าแน่
ยอมแพ้เถอะนะน้องเจ้ายังไงหลานสาวข้าก็ชนะ
อาจารย์เจ้าดูเหมือนถังซานกำลังเสียเปรียบอยู่นะครับเงียบแล้วดูไปเถอะนะถังซานน่ะไม่กระจอกอย่างที่เจ้าคิดหรอกดูเผินๆอาจจะเหมือนว่านางหนูนั่นเป็นคนคุมการต่อสู้นี้อยู่แต่การโจมตีของนางไม่สามารถผ่านไปถึงถังซานได้เลยสักครั้ง ถังซานน่ะไม่ได้โดนไล่ต้อนอยู่หรอกดูเหมือนว่าเขาจงใจที่จะป้องกัน
ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าจะจัดการเจ้าไม่ได้ รู้ผลแล้วงั้นหรือ
ถังซานเลเวล29ต้องต่อสู้กับคนเลเวล30แบบนี้ข้าว่ามันออกจากคอยป้องกันวิญญาณยุทธพร้อมกับเค้นพลังออกมานี่เจ้าบ้าหรือเปล่าเนี่ยถังซานเจ้าคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่นะไอ้หนู
ข้าเชื่อใจท่านนะท่านพี่
ไอ้เด็กนี่มันจะต้องมีของดีอยู่แน่ๆ
เลเวลมันอะไรกันแน่ทำไมข้าถึงชนะมันไม่ได้
นางเริ่มหมดแรงแล้ว
พลังของถังซานมันดูแปลกๆนะมันดูเหมือนกับว่าคลื่นยักษ์
เทคนิคลับสวรรค์จิตใจของคนในตระกูลหลักของสวรรค์น่ะเข้มแข็งและยืดหยุ่นพลังของข้าก็ไม่ได้มากไปกว่าเจ้าหรอกแต่เจ้าต่างกับข้าตรงความอดทนที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละ
ถ้าข้าจะต้องตายข้าก็จะเอาเจ้าตายไปด้วย
ถังซานอันตราย
หยุดนะยี่หลาน
เสมอ
ฮะเจ้านี่มันช่างยี่หลานพลังวิญญาณของไอ้หนูนี่ถูกฝึกมาแบบพิเศษฮะพวกเราแพ้แล้วการที่ยี่หลานไม่สามารถจบการต่อสู้ได้ตั้งแต่วันแรกนั้นก็ถือว่าแพ้ไปแล้วอสูรตัวนี้เป็นของพวกเจ้าแล้วข้าจะจำมันเอาไว้
โชคดีนะครับพ่ออุโสแกนี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่วะไอ้หนู ถังซาน เฮ้ยถังซาน
ท่านพี่ท่านพี่เป็นอะไรกันน่ะอย่าทำให้ข้ากลัวสิ
ไม่ต้องเป็นห่วงไปเขาแค่หมดสตินะไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกรีบใส่เข้าไปในปากเขาเร็วเข้าใครก็ได้ไปหาน้ำมาทีหมดสติทั้งที่ยังยืนอยู่เลยงั้นเหรอ
เวียนหัวจังเลยแฮะท่านพี่ท่านพี่ฟื้นแล้วกินเต้าหู้นี่สิท่านพี่
ไม่เป็นไรข้าแค่ต้องพักสักหน่อยนะ ยังไม่รีบไปดูดกลืนวงแหวนอีกอย่างนั้นหรือครับ การดูดกลืนต้องใช้เวลาสักพักแถมถังซานก็ต้องพักผ่อนด้วยพวกเจ้าไปสำรวจรอบๆซะ
ณอีกฝั่งหนึ่งของป่าดาราแห่งการต่อสู้ยี่หลานเจ้ารู้สึกยังไงบ้างดีขึ้นแล้วค่ะท่านยายข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกไม่ดีที่แพ้แบบนี้ไม่หรอกค่ะคนคนนั้นแข็งแกร่งจริงๆข้าเคยคิดว่าข้าน่ะเก่งที่สุดในบรรดาอัคราจารย์วิญญาณแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจริงเหรอนี่มีคนที่ทำให้หลานสาวข้าใจอ่อนได้ด้วยอย่าให้เจออีกทีนะข้าจะฆ่าเจ้าแน่วงแหวนพันปีของงูหางฟีนิกซ์มันหายากไหมคะท่านยายเราไปหาอีกตัวกันเถอะ ตื่นแล้วเหรอ
เจ้ารู้สึกยังไงบ้างได้อาหารแบบไหนมา
ใช่แล้วได้อาหารอะไรมา
เฮ้อมานี่สิข้าจะแสดงให้พวกเจ้าดู ดูให้ดีๆนะ เอ็งคิดว่าเป็นลูฟี่หรือไงฟะเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับเราไม่ว่ามาดูเจ้าชนต้นไม้เล่นหรอกนะมันคือการบินนะการบินบินงั้นเหรอ
ทักษะที่3ของข้าคือทำให้บินได้ด้วยความเร็วของงูตัวนั้นได้สักพักหนึ่งน่ะนะบินด้วยความเร็วของงูหวานไก่หางฟีนิกซ์
หนึ่งอันสามารถบินได้ 2,000 เมตร ฮ่าฮ่าไม่เสียเวลาเปล่านี่หว่า
ถึงข้าจะพลาดคราวนี้รับรองว่าสำเร็จแน่เอาล่ะใครจะลองบินเป็นคนแรกดีล่ะเชิญผู้หญิงก่อน
ไหนลองไมคาจิไม่ดูหน่อยสิ
ทักษะที่3ของออสการ์นั้นมีประโยชน์อย่างมากเขาจะกลายเป็นสาย support อันดับหนึ่งจริงๆงั้นหรือเนี่ยข้าไม่ยอมแพ้เจ้าหรอก
อีกไม่นานมังกรฟ้ากับอสรพิษคงมาที่นี่งั้นก็ไม่มีทางเลือกถังซานตื่นเมื่อไหร่ก็กลับโรงเรียนกันเถอะ
อาจารย์เจ้าผมว่าเรายังกลับไม่ได้หรอกครับนี่เจ้าตื่นแล้วงั้นหรือถังซานข้าก็เพิ่งจะถึงเลเวล30เหมือนกันข้าก็ต้องการวงแหวนวิญญาณอีกอันนึงเหมือนกันครับ
นี่มันวันทำลายสถิติกันหรือไงเนี่ยบ้าน่าการมีนักเรียนเป็นระดับอัคราจารย์วิญญาณตั้งแต่อายุ12 ปีแบบนี้ มันทำให้ข้าภูมิใจที่สุด
ยอดไปเลยนะถังซานเจ้าเท่มากเลยนะเจ้าทำเพื่อพวกเรามามากเลยเรื่องวิญญาณอสูรน่ะให้พวกเราจัดการเอง
ทุกคนเราจะไปตั้งแคมป์ทางใต้อีก10 ไมล์พรุ่งนี้เราจะไปหาวงแหวนให้ถังซาน